สบายดี สบายดียามค่ำพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนตะเว็นใกล้ตกดินแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 6 โมง 14 นาที ยังแดดเปรี้ยงป้าง มื้อนี้โพดโพว่าแดด แดดแต่เช้ายันค่ำ บ่มีเมฆ บ่มีเมฆก็ได้พี่น้อง เห็นบ่ มื้อนี้ซ้ำสิแดด บ่มีเมฆจักก้อน บ่มีคำว่ามืดฝนเนาะ หังก็ขึ้นจากดำนา คู่แฝดหังก็ลงไถนายามแลง พี่น้องจ๋า บ่ได้ดำนาแลงติมื้อนี้ ฮะ โลกา โลกาพี่น้อง บ่ได้ดำนาแลง อันนี้ไถไว้ดำมื้ออื่นเนาะ แต่เรื่องไถนานี่ไว้ใจพรชัย ไถนาแล้วไฮ่หนึ่งแล้ว แดดพี่น้อง แดด แดด น้ำก็แห้งเบิดแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่หลาย เหลืออยู่แค่นี้แหละนี่ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไฮ่เนี่ย เนาะ ไถนายามแลง แต่ว่าแถวนี้มีแต่ไฮ่ยาวๆ เพิ่นก็ยังอีกประมาณ 2 มื้อเนาะ มื้ออื่นก็บ่แล้ว เพราะว่ามันมีแต่ไฮ่ใหญ่ ตะเว็นใกล้สิตกแล้วพี่น้อง เพียงปลายไม้ พ่อบ่ต้องจับไถ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ลูกจับ ปีนี้ก็เขาก็ซอยพ่อซอยแม่ได้เต็มที่เนาะ ปีที่แล้วยังน้อยอยู่เด้ ได้กล้าจักมัดมื้อนี้ ได้กล้า 100 มัดพี่น้อง นี่ สิพออยู่บ่นาน 100 มัด เพิ่นบ่ได้ดำนาแลงมื้อนี้ เพิ่นลกกล้าเอง เขาเจ้าบ่มาลกกล้าให้ เขามาลกกล้าให้สองมื้อบ่ เพิ่นดำแล้วเบิดแล้วแถวลุ่มเนาะ ยังเหลือแต่ไฮ่นี่ แต่ว่าก็สิอาศัยปล่อยน้ำนี่ละไป เหลือแค่นี้ เอ้า ไถได้สองไฮ่แล้ว ไฮ่นี่เป็นไฮ่ที่สาม เพิ่นเหลือแค่นี้แหละพี่น้อง นี่ เหลือแค่ไฮ่ที่ยังบ่ทันดำนี่ กับไฮ่นี่เนาะ ไฮ่นั่น ยังเหลือประมาณสองมื้อก็สิแล้วแล้ว มื้ออื่นก็คันดำทั้งเช้าทั้งแลง ทั้งแลงก็เผลอๆ ก็เกือบแล้ว แต่ว่าตอนแลงเขาเจ้าเพิ่นลกกล้า มื้อนี้ก็บ่ได้ดำนาแลง เพิ่นลกกล้า ไว้ดำมื้ออื่น อันนี้ก็ไถไว้ดำมื้ออื่นพี่น้อง ยายลีมื้อนี้เพิ่นก็ดำตะกร้า แต่ว่าบ่าวหมีกับมื้ออื่นก็สิแล้วเฮือนเนาะ ยังเหลือแต่ผายกับนาสามไฮ่ก็สิแล้ว แล้วก็ยังเหลืออันไฮ่บ่มีน้ำมันล่ะ รอฝนตกพุ้นล่ะ เพราะมันบ่มีหม่องสูบน้ำ คนงานก็อยากเมือแล้ว เพิ่นรอให้ดำนาแล้วอยู่ เพิ่นอยากเมือ เพิ่นเมื่อยเพราะว่าดำนาท่งที่ห้าแล้ว พรชัยนี่เขาถนัดเรื่องไถนาเนาะ แต่ซีมอนนี่บ่ปานใด ก็ไถได้อยู่ นี่ แต่ว่าปีนี้พ่อเขาแทบสิบ่ได้จับไถ เขาเฮ็ดเองเขา ทั้งไถทั้งดำทั้งลกกล้าพร้อม เพราะว่าเจ๊แหล่ปีนี้เพิ่นผ่าตัดเนาะ หั้นก็ได้เดือนกว่า เพิ่นเฮ็ดบ่ค่อยได้เนาะ เพิ่นยังเจ็บอยู่ ยามมื้อเช้าก็ลงก่อนหมู่พุ้นเด้ อยู่แถวท่งแถวนี้ เขาลงแต่ตี 3 ตี 4 แต่ละมื้อ ลงดำนา ตะเว็นเริ่มตกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ตะเว็นเริ่มแดงแล้ว แดดจนตะเว็นตก แก่ลงมาเบิดแล้วบ่กล้า เบิดแล้ว เพิ่นได้กล้า 100 มัดเพิ่นว่า 100 มัด มื้ออื่นก็ดำเบิดมื้อตอนเช้า มื้อนี้ดำนาจักไฮ่ ป๊าดโธ่ มื้อนี้ดำนาได้ 9 ไฮ่ เพราะว่ามันไฮ่น้อยลงแถวลุ่มเลยพี่น้อง ถ้าแถวเทิงนี่มื้อหนึ่งน่ะ ดำทั้งเช้าทั้งแลงได้ 5 ไฮ่ ตอนเช้าสาม ตอนแลงสอง มันมีแต่ไฮ่ใหญ่เด้ แต่ละไฮ่คือสุดๆ เลย เพิ่นก็ดำนาสี่คนเพิ่น ซิมอน พรชัย แล้วก็พ่อเพิ่น แล้วก็เอื้อยเพิ่นเนาะ เจ๊แหล่ก็ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เลี้ยงงัว กว่าสิแล้วก็ค่ำมืดพี่น้อง ลกกล้าแล้วก็ลงมาไถนา ขนกล้าลงมาแช่ แต่ว่าทีมบ่าวหมีก็ยังบ่ทันได้ขึ้นหรือจั่งใดบุลกกล้า แต่ว่าทีมดำน่ะขึ้นแล้ว เอาขึ้นสูงเลยเด้อ พันทราย เดี๋ยวมันปีนเด้อ เพิ่นแหะคันมัน พ่อก็เป็นผู้ขุดแจ ไถแล้วขุดแจให้นา แต่ละคนน่ะคือสู้สุดๆ เลยพี่น้อง แทบสิบ่มีเวลาพักผ่อน แต่ละมื้อเนาะ ตื่นมาก็อยู่ทุ่งนา ไถแล้วละสามไฮ่ เห็นบ่ อันนี้ไฮ่ที่สี่ ไถผู้เดียวสามไฮ่รวด สี่ไฮ่นี่ ไปไถไปซิมอน ไปเปลี่ยนเร็วๆ เขาไถได้สามไฮ่แล้ว เออ เปลี่ยนโต มันหิวน้ำ ถ้าไถบ่เข้าก็ปรับไถลงเนาะ เพราะมันสามารถปรับได้ อยากได้ตื้น อยากได้เลิกส่ำใด ปรับได้ แต่ว่าเขาก็สู้สุดๆ เนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไถนา ดำนา หลกกล้า เวลาเลี้ยว พุ้นแหละ กว่าสิได้ขึ้นก็ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ 6 โมงครึ่งแล้ว พักกินน้ำ <laughs> อันนี้บ่โซฟานะเหรอ เขาก็เปลี่ยนกันไถ ไถเมื่อยแล้วก็เปลี่ยน ถ้าไถบ่เป็นก็เมื่อยเด้อพี่น้อง มันหนัก มันก็ครึ่งอยู่ เผลอๆ มื้ออื่นนี่แล้วเด้อ เขาว่านอนนี่ ถ้าดำทั้งเช้าทั้งแลงนี่แล้ว เพราะว่าตอนแรกนี่เพิ่นก็ไถไว้สี่ไฮ่พี่น้อง หนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่นี่ แล้วก็สี่ไฮ่นี่ ห้าไฮ่หรือสองไฮ่นี่ซะ เออ ไฮ่บ่ทันไถนะ คันหลกกล้าเพิ่นดำทั้งเช้าทั้งแลงกันแล้ว ไถไฮ่นี่พอบ่ หรือว่าสิไถอีก ไถไฮ่นี่พอว่าซั่น ไถไว้ดำมื้ออื่น ตอนเที่ยงกินข้าวกับหยังตอนเที่ยง ต้มซั่วไก่พุ้นน่ะตอนเที่ยง บ่มีแนวกิน ฆ่าไก่ คันมันซ้าก็เร่ง แป๊บเดียวสิแล้วไฮ่ ไถแล้วมาเล่นน้ำบ่ ฮะ เมื่อวานนี่ข้อยเล่นผู้เดียวข้อย มันฮ้อนพี่น้อง ไถแล้วพากันไปเล่นน้ำสระแช่น้ำ ขนาดแดดบ่แดดเขายังบ่ใส่เสื้อผ้าแขนยาวเด้ ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาขอน เห็นบ่ ปลาขอน ลูกปลาแซวแซวอยู่ นี่ ลูกปลาซิว ลูกปลาเข็ง ท่านผู้ชม เห็นบ่พี่น้อง นี่ ลูกปลา เบิ่งแน่ เป็นตาสงสารปลา ฝนบ่ตก เบิ่งแน่ ลูกปลาแตกสวดๆ อยู่ มันแห้งเบิดแล้ว เบิ่งแน่ โพดโพ มันแห้ง ฝนบ่ตก เนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง หลังจากที่ดำนาได้ 10 วัน ข้าวก็เริ่มเขียว น้ำก็เริ่มแห้ง ปลาก็เริ่มขอน ฝนก็บ่มา ฝนบ่ตก แห้งเบิดแล้ว บ่มีฮอดน้ำ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบ่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่ละมื้อก็ยาก ไปแล้วพี่น้อง สบายดี